สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ว่าทุกๆความสัมพันธ์เราอ่ะจะดีได้นะคะ เราต้องโฟกัสที่ความรักความเข้าใจนะคะ และการที่เราอ่ะจะโฟกัสความรักความเข้าใจอะค่ะ เราจะต้องเล็งเห็นถึงสิ่งที่เราอะค่ะไม่ชอบ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ต้องการอะเราก็อย่าไปโฟกัสมันนะคะ และการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะ เราก็จะต้องมีความรักนำทางไปนะคะ ในการที่เราจะรักผู้คนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ เราจะต้องให้ใจก่อนค่ะถ้าเราไม่มีใจที่จะให้เขาแล้วอะค่ะ มันก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดีแน่นอนเลยนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ การที่เราอะจะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรักแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นนะมันจะทำให้เราอะค่ะจะโฟกัสแต่สิ่งที่เราต้องการ แล้วก็สิ่งที่เราอะคิดว่าเราอะชอบมัน แล้วเราก็ทำมันนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ให้มีความสัมพันธ์ที่ดีโดยการโฟกัสนำความรักนำทางเรานะคะ ก็ love love ค่ะ